นั่น
บ่อยู่บ่อยู่
<coughs> สายไฟนะโอ้ โอเคครับก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะ กับหกล้อ
กันอยู่ นึกว่าจะ
จะเจาะรูใส่ไอ้ แท่น ตุ๊กตา นี่อ่ะ จะใส่ตัวนี้ โอ้เสียยกเครื่องใส่เลยบ่ เดี๋ยวน่าจะยกเครื่องใส่เลยแหละ ใส่รอดำรออะไรครับผม ให้ช่างเจาะไปแล้วเราไปดูรอบๆ เปิ้ล ทูปักทูมีจอคลังอ่ะเบ๊ะได้เหรอ ปุ๊บ ยังไม่ทะลุ ไอ้สายดำแล้วฮะวันนี้ช่างก็ทำไอ้ข้างหลังนี่ออก เป็น ปิดท้ายครับ กระจังหลังเนี่ยปิดท้าย ข้างหลังก็ มีเหล็กฉากนี่ไว้ใส่ ไว้ติดไอ้บังฝุ่นครับผม บังฝุ่น สายน้ำมันอ่ะ ช่างติดแล้ว ก่อนที่จะทำไอ้อย่างอื่นต่อก็ นี่ สายน้ำมันนี่ได้แล้วจะเอาน้ำมันใส่ น้ำมันไฮดรอลิกนี่ใส่เนี่ย1 ลิตรเอ้ยไม่ใช่1 ลิตร1 ถังเนี่ยถังใหญ่เลยเนี่ย ถังประมาณ20 ลิตร18 ลิตรใส่เนี่ย ก็ใส่ไปเรื่อยยกดำไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยยกดำไปเรื่อยให้มันเข้าตามสายให้มันเข้าตามกระบอกให้มันเต็มครับผม ช่างกำลังเจาะไอ้ตัวนั้นอยู่ เจาะแท่น วางตุ๊กตาอยู่ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะทันไหมเดี๋ยวรอดูครับ จะยกเครื่องวางเลย
เนี่ยตัดไอตัวนั้น235สวัสดีครับ FC วันนี้ช่างต้นลงมือเองเลยนะครับ จะใส่ พุลเล่ขับชั่วคราวเพื่อจะลองยกดัม ดู ว่าระบบดัมที่เราต่อเข้าไปมันเป็นยังไงบ้าง
กันทำมาหากิน ไม่ใส่เครื่องนั้นเลยอ่ะ
ใส่ชั่วคราวก่อนครับช่างต้นครับ
เอาเครื่องต้มเลย เครื่องเขาเลย แต่กะเรื่องก้อนเลย
ช่างใหญ่เราก็มาวัดชิมแล้วนะครับว่าจะต้องชิมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อาจารย์มันเปร อาจารย์เปรกันดักไม่ได้เย่เย่ ไอ้แม่บรรทัดอันเก่าเยอะแยะ
มีของใหม่ไม่ได้ครับมีของใหม่ต้องรีบใช้ เดี๋ยวมันหาย คอนเซปต์อยู่ที่อู่ซื้อ2ใช้1ครับอีก1เอาไว้หาย ช่างตั้มก็มาเตรียมเติมน้ำมันที่ถัง reservoir ครับ เป็นถังพักซึ่งจะสะดวกต่อการเติมและการซ่อมบำรุงนะครับ อาจจะเปลืองน้ำมันหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้เวลาซ่อมบำรุงเราไม่ต้องมุดเติมในกระบอกนะครับเราเติมด้านนอกได้เลย FC ที่รอติดตามดูอยู่ก็อดทนรออีกสักหน่อยนะครับผม
บันทึกไหม
นะครับ
มันกดบันทึกไหมนะ
ไม่เป็นนะครับ
โอ้บันทึกแล้ว
น่าจะอีกสัก10 วันนะครับจะได้วิ่งเทสดูครับ ลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็อดทนรออีกสักหน่อยนะครับ งานเราถ้ามันไม่เรียบร้อยเราก็ไม่กล้าที่จะให้เอาไปใช้งานนะครับจะพยายามเก็บให้ได้ มากที่สุด ช่างตั้มก็ต่อยขวาอย่างเดียวเลยนะครับถนัดขวาก็โยกขวาอย่างเดียวเลยนะครับ
ตาม
โอเคครับอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเอาเครื่องขึ้นครับเดี๋ยวเจอกันตอนวางเครื่องนะครับ FC สวัสดีครับ
เอา ใส่เครื่องแล้ว เดี๋ยวจะปั่นโชว์ด้วยนี่แหละ
แก้วเบอร์ยัง
เดี๋ยวช่างเอ็นจะปั่นโชว์ด้วยนี่แหละ
ประมาณเข้ามา
โอ้มาแกะไอ้ตัวนี้เลยเด้อเดี๋ยวลืมแกะ
ประมาณท่านแก้ว
โอ้
ปันบ่ปันบ่ มีสายพานบ่
เสียตาเลย มันมีแก้วหมดเลย
ต้องหาสายพานตัวไหนอ่ะ
เปลี่ยนตังค์เลย เปลี่ยนตังค์
ให้ดัง
ตั้งแต่ฤดูพอดีนี่
ต้องไปเจ๊เลย ดัง
ตั้งมุม
เออ ทั้งเอา
เตรียมเติม
แกะไอ้ตัวนี้ออกก่อนครับงั้น เดี๋ยวมันจะยกดับติด
ตัวไหนนี่
ไอ้นู่นยังไม่ เจียออกยังฝั่งนู้นอ่ะ เอ๊ะเจียตอนไหน
เกียร์แล้วเกียร์เอาไว้เติม
เต็มแล้วบ่
ยังไงครับเดี๋ยวปั้นก่อน
พอปันให้มัน น้ำมันมันไหลไปก่อน แล้วก็เติม เอา จะได้ดีกว่า
น้ำมันน่ะคอยยกดำคอยยกเติมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวช่าง มัดให้มันแน่นตรงนี้นิดหนึ่งก่อนครับ
ที่ละ
เดี๋ยวช่างเวียจะติดเครื่อง
จะได้เสียตังค์เขาหรือติดแล้วนี่
หรือจะ
ติดเทียบกับเครื่องแชร์เลยนี่ ฮะ
โอ้ยแช่แต่
พร้อมยัง เอาเนื้อ
นี่ฮะ ก็ ถ้าระบบดัมผ่านก็ ไว้ก็จะเร่งทำพวกปูพื้นฝาข้างอะไรก็ ยกเบาวิวเลยเว้ย ยังไม่มีกระบะ แต่เจ๊พอตะเวียเด้งนะครั้งรอ อ๋อเดี๋ยวจะเติมน้ำมันนะ นี่ น่าจะผ่านเลยครับ ถ้าไม่มีรอยรั่วอะไรก็น่าจะผ่าน โอ้สูงสูง สุดเลย โอ้กระบะใหญ่เลยวะ
แน่
เดี๋ยวใส่น้ำมันเข้าสายอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยขึ้นลงขึ้นลงสักสองสามรอบก็โอเคแล้วปตท.ออย
อันนั้นเบิร์ดทั้งพอดีวะ
อู้กระบะใหญ่เกือบเท่า6 ล้อเลย ก็6 ล้อนั่นแหละแต่อีแตน
ไม่ทุ่มลมมั้งแต่
น่าถึงลม ทุยเชนไหน ว่าลิตรอะลิตรอะ เอา18 ลิตร เข้าก็บอกหมดเลย
โอ้ โอ้หูแม่ ดีเลย
เต็มไม่เห็นนะมองไม่เห็นหรอก เลย ลงมาก่อน
เดี๋ยวเอามือไปลองให้เจ
แล้ว พอดีเป๊ะ ตามฤทธิ์เอาฤทธิ์
ลากเจงมือ ไปเอ็นทีนึง
ช่างตั้มสตาร์ทไม่ติดครับมันต้องเจอช่างเอ็น นี่ครับยกให้น้ำมันมันวิ่งผ่านกระบอกผ่านสายให้มันเต็มครับผม โอ้กระบะกว้างยาวดีใหญ่มาก เราทดสอบอย่างนี้เราไม่ได้ขนของหนักเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ ว่าคลัตช์ยังไม่ได้ทำ ตัวสูงครับกระบอกเกือบตั้งฉากเลย กระบอกก็ 2.5 ตันครับ กระบอกนี่ใหญ่กว่า6ล้อบางคันอีกครับ ดูการเข้าแบบ กระบะครับ นี่ แอบพอดีเลย ไอ้เชสซีเทียมกับเชสซีตัวจริงอ่ะมันตรงกัน แล้วก็กระบะก็ แนบกับเชสซีเทียมพอดีเลยอะ ดูแบบการเข้าเหล็กเข้าอะไรแบบ เนียบเลยฮะ การเชื่อมแบบไม่มีรูไม่มีอะไรแน่นอนครับ แจ๋วครับแจ๋วครับ เนี่ยน่าจะผ่านแล้วแหละเพราะว่าไม่มีน้ำมันรั่วหยดตรงไหนเลยครับ ชัดเจนนะรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายครับ 2-3 รอบแล้วก็โอเคแล้ว โอ้ยอย่าไปเอาไอ้คอไปแนบเด้อ ตะเวียดแต่ไทยยกกอตะเจ๊เด้อ เอาคอไปแนบก็ขาดเลย นี่ครับก็เจ้าของก็อดใจรออีกนิดนึงครับ ใจร่มๆครับ เอาไว้แน่ครับเอาไว้ชัวร์เลยครับช่างตั้ม แต่ทดสอบแบบทดสอบแล้วก็คือทดสอบเอาให้มันผ่านเลยเอาให้มันใช้งานได้เลย สำหรับกระบอกดำเนาะ ไอ้ตรงคันโยกสายอะไรก็ไม่มีติดขัดครับก็โยกดึง สบายสบายฮะ ดึงง่ายๆฮะดึงกดขึ้นลงง่ายๆฮะ เนี่ย เร่ง เร่งเครื่องเลย โอ้ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของโอนะครับ แล้ว พอแล้วใช่ไหม จบ
เราแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผ่าน
นี่เงี้ย
บอไอ้
ตรงนี้ก็โล่งๆเลย จะใส่เกียร์อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่ามันยังโล่งอยู่เลยเนี่ย
ที่มันตัวคุกก็ใส่ปีนั้นเลย ปุ๊บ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 
แล้วเลยก็
เรียบ
ทดสอบเรียบร้อยครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ